ครับ วันนี้เอา ปลั๊กพ่วง มารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ มา ให้ดูถึง ความห่วยของมันนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ สั่งซื้อมา จาก แอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ ก็เห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมาลองนะครับ ยี่ห้อก็ดูเองนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด เวลาเปิดไฟตัวนี้ก็จะติดระบบของเขาก็ ทำออกมาก็ค่อนข้างจะโอเคนะ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เป็นภาษาจีนนะครับ ไม่มีมอก ครับ ไม่มีมอก อันนี้ ผมเสียบใช้ไปสักพักหนึ่ง แล้วมันหลวมๆก็เลยแกะดู นะครับ อันนี้ผมแกะออกมาแล้ว สกรูก็ คลายออกมาแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมต้อง มาทำคลิปนี้ให้ดูก็คือ อันตรายนะครับ อันตรายของปลั๊กแบบนี้นะครับ โอเค สายของเขาถูกยึดด้วยตัวแคมรัดออกมาดีนะครับ ที่ผมบอกว่าอันตรายนะครับ คือการเดินสายภายในนะครับ ระหว่าง ตัวสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับ มันก็จะ ลากพาดในส่วนของตัวนำที่เป็นสาย นิวตันนะครับ สายนี้คือสายนิวตันนะ ผ่านมานี้นะครับ อันนี้คือสายไฟสายนิวตัน ถ้าใครจับจบช่างมาก็จะรู้ว่า ถ้าสายไฟกับนิวตันโดนกัน มันก็จะเกิดการช็อตแล้วก็ spark นะครับ อันนี้เขาจะลากผ่านกันมาเลยเนาะ เนี่ยลากผ่านกันมาเลย ตอนนี้ก็จะลากผ่านมาเลยครับ นิวตันก็จะลากผ่านมาในส่วนของ เอ่อ สายไฟนะครับ ลากผ่านกันมาอย่างนี้เลยเนาะ ครับ ที่ผมบอกว่าอันตรายก็คือ เมื่อใช้ไปสักพักนะครับ ปลั๊กพวกนี้ ไอตัวตัวนำของเขานะครับ มันไม่ใช่ ทองทองแดง ทองเหลืองก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเหมือนกับแผ่นนิกเกิลเอามาขึ้นรูป แล้วทำให้ใช้ไปสักพักครับ มันอ่อน มันอ่อนเนาะ ตัวเนี้ยพอมันอ่อนแล้ว ตัวนำของเขา มันจะเกิดการ การหลวม แล้วมันจะเกิดความร้อนสะสมบริเวณที่ปลั๊ก ตัวผู้มาสัมผัสกับตัวเต้ารับนะครับทำให้เกิดความร้อน พอเกิดความร้อน ตัวพลาสติกมันจะเริ่มละลาย ครับ พลาสติกจะเริ่มละลาย ถ้าท่านสังเกตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนำตัวนี้มันละลายครับ ซึ่ง ตัวนี้คือ neutral ปลั๊กตัวนี้จะไม่มีเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันร้อนได้ที่นะครับ มันร้อนได้ที่ สายทองแดงมันจะ โผล่มาแล้วมันก็จะมา โดนกันเกิดไฟชอตนะครับ อาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะครับ ในส่วนของขั้วที่เป็น ground ส่วนขั้วที่เป็น ground นะครับ อันนี้ไม่ได้ต่ออะไรไว้เลยนะครับ เอามาสวมไว้เฉยๆ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรนะครับ โอเค อันนี้คือสิ่งที่อันตรายนะครับ มาพูดถึงข้อดีของเขาบ้าง ข้อดีของเขานะครับ ราคามันได้ราคาที่มันถูก แล้วก็ตัว วงจรในการชาร์จนะครับ วงจรในการชาร์จเอ่อ ยู เอส บี เนี่ย ไฟออกดีเหมือนกันนะ ประมาณหนึ่งแอมป์ ประมาณหนึ่งแอมป์ทุก ทุกเอ่อทุกรูนะครับ ทุกรูชาร์จ ก็ใช้แก้ขัดได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเขาสเปคเข้ามาสองแอมป์หรือเปล่า แต่ชาร์จแก้ขัดได้ครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็เตือนทุกท่านนะครับ อันตรายนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ ขั้วพลาสติกตัวนี้ ก็เริ่มละลายนะครับ ละลายเนื่องจากเกิดความร้อนสะสมนะครับ ที่หน้าสัมผัสของปลั๊กตัวผู้กับปลั๊กตัวเมีย ครับ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปผมคงไม่ซื้อมาแล้วครับ รุ่นนี้ทุกท่านดูแล้วก็พิจารณาเองนะครับนี่ครับ ยี่ห้ออะไรก็ไปดูกันเอาเอง ไม่มีมอกครับ ระวังครับอันตรายอย่างยิ่ง